ครับพี่น้องครับผมกับข้าวใส่ครับผมฝนสิตกแล้วครับผม
ครับพี่น้องครับผมกับข้าวใส่ครับผมฝนสิตกแล้วครับผม
ขอบคุณมากโทรศัพท์ก่อน โทรศัพท์เปียกแล้ว ใช่เรียบร้อยแล้วครับผมเมื่อกี้ฝนมากครับผมไม่ ได้ถ่ายตอนที่ว่าดักครับเวลาดัก ฝนมากครับผม มอดนี่ครับ นี่คว้างซ้ำนี่ก็ยังบ่สุดอยู่ครับผม ก็ยังถือว่า บ่สุดไอ้บ่สุดฟังดีครับประมาณสักศอกหนึ่งเลยครับ เหลือไว้สักศอกหนึ่งครับ ถ้าผมก็เหลือเยอะไปสักฝ่ามือหนึ่งนะครับนี่ไม้มันฝังจมน้ำนี่แหละครับผมก็ดึงขึ้นมาปกไว้ครับ เมื่อไม้ก็อยู่นี่ครับไม้ผักเกษตรเนี่ยอย่างเนี้ยมันตกลงนี่ครับ ผมก็ดึงไว้ปกไว้นี่ครับ มันมีแนวปกครับพี่น้องเอาไม้ปกครับ เดี๋ยวน้อง ส่วนนี้ผมก็มัดใส่นี่ครับ อ่ะพี่น้อง นี่กับมืออื่นแล้วครับ นี่ผมก็ว่านเหยื่อ ดีน้องไปน้ำพี่น้องเหยื่ออาหารปลาดุก นี่ครับถุงอาหารปลาดุกที่ผมเสียไป ผมก็ ป่วยๆลงอยู่ในรอบแน่อยู่ข้างๆแน่แหละครับ ป่วยๆให้มันได้กินพวกปลาหน่อยครับผม ป่วยลงนี่แหละนั่นมันรอบเฮานี่แหละครับผม ให้มันได้กินพวกปลาหน่อยปลาอย่างมันได้กิน มันก็สีมานะครับ เรียกหมูมันมามันก็สิได้เข้ารอบเฮานะครับผม นี่ครับน้องเริ่มมาแล้วครับผม นะพี่น้องไปมื้อเช้าจังไม่ติดตามกันครับว่าสิได้โตบ่ได้โตครับพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่เข้ามารับชมครับ พ้อกับช่องเลาะท่งลงคลองครับพี่น้อง ครับพี่น้องก็ เช้าสายๆครับผม8 โมงครับผมพอดีเลิกงานมาแล้ว ฮอด ห้องกับประมาณ8 โมงครับผมขี่รถรับส่งครับ ครับพี่น้องก็ พามา กู้ครับผมกู้ลอบใส่เมื่อวานไว้ครับลอบคอนโดครับ คอนโดลอบไอ้โง่ครับผม ใส่ไว้เมื่อวานประมาณ3-4 โมงแลงครับผม ก่อนจะไปเฮ็ดงานครับผมก็ใส่ถิ่มไว้ คืนหนึ่งครับ มาติดตามพี่น้องว่าสิมีโตแล้วครับผม นะครับอยู่ข้างหลังนี้ครับผม พี่น้องไป รุ่นกันครับผมก่อนอื่นต้อง เอาไม้ออกกันครับ ไม้พอดีใส่แล้วก็หมูบ้านนะ ว่านใส่แล้วก็เอาไม้กองทับไว้ครับผม พี่น้องครับผม ผมว่ามันลอบผมถืกงูแล้วครับผม ผมเห็นตัวหัวโผล่ขึ้นมาจากน้ำนี่อยู่ในลอบครับ ผมว่ามันงูเหลือมแล้วครับผม ผมว่าโตมันหน่อยแท้ครับผมมึงแต่หัวมันแล้วครับ ผมนึกว่าขวดนี่ยังลอยขึ้นมาโมแมนตอนนี้ครับหัวงูครับ โอ้แต่ยานเลย มึงลักษณะหัวเราจะเป็นหัวงูเหลือม ว่าแถวนี้มันหกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสิล่องดึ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 งขึ้นมาเบิ่งพี่น้อง เป็นยังไงครับ โอ้ โมเมนงูเหลือมพี่น้องตกใจเมื่อทางเลย หัวปลาดุก ไปหลายเติบพี่น้องนี่ โอ้พี่น้องเดี๋ยวห้อง ดักไปครับผม ดักถิ่มอีกไปสัก2 คืนครับ น้องกระทากระทาครับผมมองนี้ครับ ดักไปครับมองนี้ดักไปมองเก้านี่นะครับ เห็นครับผม นี่ครับ ปลาห้องมันนี่ครับผม ครับ ปลาสลิดหลายตัวครับผมตัวก็ แต่ว่าใหญ่ปานใดครับผมแต่ว่าก็ ตัวพอกินครับผมปลาดุกตัวหนึ่งปลาข้อตัวหนึ่งครับ ปลาดุกน้อยตัวหนึ่งครับผม ปลาข้อสองตัวครับพี่น้อง ครับ ปลาข้อสองตัวปลาดุกสองตัวครับผม นอกนั้นก็ปลาสลิด ปลาสลิดหลายครับปลาเข็งไม่ได้ตัว ปลาเข็งปลาหมอได้บ่กี่ตัวครับผมแต่ว่าปลาสลิดหลายครับ เดี๋ยวใส่ถิ่มไว้จักคืนสองคืนจังว่ายามครับพี่น้องว่าตรงนี้มันไม่น่าหายนะครับผม ในการแล้วครับพี่น้อง ครับ โอเคเลยครับผมตรงนี้ครับครับผมหลังจากที่ห้อน ในป่าอยู่พอสมควรครับผมในห้องมาใส่ถิ่มไว้คือเขาครับผม ถิ่มไว้มื้อนี้ถิ่มไว้โดนก็เมื่อวานครับ เดี๋ยวถิ่มไว้ครับพี่น้อง ไปครับผม ครับพี่น้องครับผมก็เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเราจังมาลุ้นกันดีครับ ว่าสิเป็นจังไหนครับผมหม่องเก่านี่แหละ แต่ว่าให้ดีก็คือไปใส่ในป่าหญ้าครับผมแต่ว่าผมว่ามันหกกว่าครับ อีกขั้นรื้อหญ้ารื้อหยังครับ เป็นหญ้าขนเฮ็ดหญ้าครับผม เอาไว้สิเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นเราจังมาติดตามกันครับผม ขันมาหายก่อนนะครับ ครับผมพ้อกันมื้อนะครับ ครับพี่น้องครับผม มาสรุปผลงานครับ นี่ครับผม นี่ครับพี่น้องปลาสลิด ครับปลาดุกสองตัวครับปลาดุกน้อยตัวหนึ่งปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ปลาข้อตัวแกงครับผมปลาข้อแกงครับผมสองตัวครับ นะครับมีปลาสลิดนะครับผม นี่ครับผม ปลาสลิดตัวใหญ่ครับ ปลาดุกนี่ผัดเผ็ดอิ่มเลยครับผม ถือว่าบ่ขี้ร้ายครับผมสมี ปลาสลิดนี่เฮ็ด เก็บเฮ็ดปลาเค็ม ทอดกินได้ครับผมแซ่บ ครับผมก็ ส่ำนี้นะครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้ามื้ออื่นเช้าครับ มาสิพยายามลอบ ของที่ว่าดักมื้อนี้ครับผมมื้ออื่นเช้าครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง เลาะท่งลงคลองไว้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ